มาแล้วครับสองห้าหนึ่งเปลือกสองรอตายตอนที่ยังไม่ทันเก็บเดี๋ยวเป็นยังไงมาดูครับ สวัสดีครับนะ คือมีพี่น้องท่านก็ขอมาว่านะครับ ให้ผมเนี่ยไปตาย สองอันหนึ่งเปลือกที่สองนะครับ ซึ่งผมเองก็นะ คือมันอยู่ไม่ไกลกันหรอกนะจากบ้านผมนะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะตายตอนที่ เขายังไม่ตันมาเก็บนะ ก็เลยต้องรอจังหวะไอ้ตันกับที่เขาไม่เก็บนะเพราะว่าอย่างแปลงเนี้ยเขาจะเก็บ ตั้งแต่นู่นตั้งแต่หัวรุ่งนะครับบางทีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงรอจังหวะที่ผมมาหยุดยางนะที่ที่ยางมันเข้าเข้าล็อกอ่ะ แต่ทีนี้ ก็ต้องลุ้นว่าเขาอะกรีดไหมนะแต่เขาหยุดด้วยก็ว้าวนะครับ หกนาฬิกานิดๆผมจะมาถ่าย สองอันหนึ่งนะครับ เปลือกที่สองครับ คือถ้าไม่รีบมาถ่ายนะ มันจะจะเก็บภาพตอนที่ยังไม่ ตอนที่คนที่เก็บยางยังไม่ขึ้นมาเก็บ ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแปลงนี้ เขาจะเก็บเร็วนะครับเนื่องจากคนที่เขาเก็บอ่ะ เขารับจ้างเก็บยางอ่ะ เขาจึงเก็บในหลายๆแปลงนะครับเพราะฉะนั้นแปลงนี้ก็จะขึ้นมาเร็วมากครับ บางทีมาตั้งแต่ ตีห้ากว่า เนี่ยไอตอนเนี้ยหกโมงแล้วหกโมงไม่รู้จะทันไหมเดี๋ยวเราไปดูนะครับ และนี่ก็คือ สองอันหนึ่ง เปลือกที่สองนะครับ ที่มีหลายคนนะขอมานะครับ ว่าให้ผมไปตายดูนะครับ แต่ทีนี้ครับ ผมก็รอจังหวะนะ รอซิว่าตอนไหนเขาไม่เก็บตี และนี่ครับวันนี้ถือว่า เป็นที่โชคดีนะครับจริงๆอ่ะ มีมาเก็บแล้วนะครับแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนู่นนะแต่ทีนี้เป็นไม่เป็นไรครับอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเราถ่ายไปก่อนครับนี่ครับ นะ อ่าต้นนี้ก็ถือว่าหน้าเนี่ย หน้าต่ำลงไปแล้วนะแต่ก็เป็นเปลือกที่สองแล้วนะครับ คือเป็นเปลือกที่สองบางต้นก็อาจจะขึ้น อ่าหน้าที่สองนะของเปลือกซ้ำไปแล้วนะครับ นะธรรมดาครับนะมันก็มีต้นที่ขลาดขลาดเกลียวเกลียวไปนะ ในจังหวะที่มันเคยเคยตายแล้วซ่อมนะมันก็ใหญ่ไม่ทันกันนะครับอ่ะ และนี่ก็คือ ดูต้นนี้นะต้นนี้นี่ต้นนี้โตเลยครับนะและพี่น้องสังเกตไหมครับถ้าเป็นแถวบ้านผมนะครับเวลาเขาจะขึ้นหน้าใหม่นะพี่น้องสังเกตนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเส้นไว้ นั่นครับ เวลาจะขึ้นหน้าใหม่นะครับเขาจะมีการเบิกขึ้นเหนือขึ้นไปนะจากหน้าเก่านิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของหน้าที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำนะครับ เวลาจะขึ้นหน้าใหม่นะจะมีการคือเบิกให้เหลื่อมขึ้นไปจากหน้าเก่านิดนึงนะครับโดยเฉพาะต้นนี้นะคืออันเนี้ยเปลือกสองนะจะอยู่ที่ขีดสีแดงนะครับ นะแต่ก็เบิกหน้าให้สูงขึ้นไปนิดนึงซึ่งยังเป็นเปลือกที่ไม่เคยตัดนะครับบริเวณนั้นนะฮะ แล้วก็ หน้าหน้ายางไม่ยาวเท่าไหร่นะครับมาดูครับ นี่ ถือว่าใช้ได้นะแต่เป็นต้นนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะ ในการให้น้ำยางนะ เป็นไงครับเปลือกที่สอง ดังที่พี่น้องขอมานะครับ สองอันหนึ่งอย่างที่ผมเคยบอกครับว่า มันอาจจะถูกจริตนะ กับที่แถวลักษณะแถวบ้านผมเนี่ยครับนะ เนี่ย นะ คือถามว่าโดนเชื้อไหมมันก็มีโดนนะครับ แต่ทีนี้ลักษณะของการที่มันหน้าเปื่อยเอ่ยหน้าแห้งไปเอ่ยนี่ มันอาจจะมีแต่น้อยนะอย่างบอกเลยครับนี่ นี่ท่านดูท่านนี่ต้นนี้นะครับ นะ หลายคนบอกว่าถ้ายางหน้ายาวกับหน้าสั้นนะอันไหนมันออกดีกว่ากัน คือถ้ามันหน้ายาวนะมันก็อาจจะได้ต้อน้ำยางเยอะกว่าถูกไหมครับ มันก็อาจจะออกกว่าแหละ แต่ท่านดูหน้าสั้นๆอย่างนี้มันก็ถือว่าใช้ได้นะนี่เนี่ยพ้นครึ่งจอกมาเลยนะครับ ซึ่งในลักษณะ ในสวนนี้นะครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะ เป็นไงบ้างครับ อย่างที่บอกครับถ้าบ้านผมเนี่ยมันตอบโจทย์นะในสิ่งแวดล้อมอย่างเนี้ยมันตอบโจทย์ เพราะฉะนั้นนะ ผมเองก็กำลังพิจารณาอยู่นะว่า ไอ้เนื้อที่ของผมที่ผมล้มล้มไม้ล้มอะไรว่าจะปลูกสองห้าหนึ่งหรือเปล่า เพราะยังไงครับสองห้าหนึ่งเนี่ยพอถึงระดับหนึ่งมันก็จะร่มร่มจนหญ้าเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับอาจจะมีอยู่แถวแถวริมริมแนวแดนนะที่มันเป็น แสงมันลงมาได้นะ แต่ส่วนใหญ่นะถ้ามันเป็นพื้นที่กลางๆนะหญ้านี่จะไม่ขึ้นเลยนะพอพออายุยางสักประมาณเจ็ดปีขึ้นนะนะ ครับ แล้วก็ นะเปรียบเทียบกันให้ดูนะระหว่างหน้ายาง ในบริเวณ บ้านผมนะหรือว่าพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่มันมี ลักษณะคล้ายๆกัน ถือว่าสองอันหนึ่งเนี่ยมันมัน ทนทานต่อโรค ใบร่วงเนี่ย ได้เยอะนะครับได้เยอะ ถือได้ระดับหนึ่งแหละไอโดนนะมันโดนนะครับ ส่วนข้อจำกัดมันก็มีทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อจำกัดดังนั้นนะครับนะ แต่ถ้าเราไปดูกับสายพันธุ์อื่นนะ โดยเฉพาะที่ผมมีอยู่นะก็คือ สามพันหนึ่ง กับหกร้อยนะ อันนี้คือมันมีข้อแตกต่างอย่างนี้ได้ชัด แล้วเดี๋ยวไว้ ในคลิปต่อไปนะมาพบกับสองห้าหนึ่งนะครับที่อยู่ในสวนของผมนะที่เป็นของผมที่เบิกที่เพิ่งเบิกหน้าไปนะครับ มาดูซิว่านะในช่วงที่เชื้อระบาดฝนตกซ้ำอย่างนี้ครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยาอะไรยังไงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาพบกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะครับนะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ